โอเคมาต่อเมื่อกี้กล้องหลุด แล้วก็อันนี้ที่วัดไฟ ไขควงเอาไว้ปาหัวหมา เอ๊ะอะไรวะ เชี่ยอะไรเนี่ย แข็งแข็ง แข็งชิบหาย อ๋อ มันก็คือโนเกีย ใช่ไงวะ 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 โนเกีย ช้อนและส้อม ช้อนส้อม ดูนี่
Wow.
ผมทำได้ นะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นไอหัวน้ำอะไรอย่างนี้เนาะที่เขาเอาไว้ต่อน้ำแต่พ่อผมไม่ได้ใช้ ปากกาเขียนไม่ติด ต่อไปมาดูของบนหัวเตียงกูบ้าง ผ้าปิดตา ไม่ค่อยได้ซักนะ อาทิตย์นี้จะส่งซักอะ ดาบซามูไร ผมไม่บอกนะว่าของแท้ของปลอมเดาเอาเอง อันนี้ของจริงแน่นอนครับ ดูดิสิ ของจริง ใครไม่เชื่อถือว่าควาย แล้วก็ ปืนของเล่น ของเล่น กูทำเองแหละ ไม่กูว่ากูทำ ส่วนนี่น้ำยาฆ่า อะไรวะ อ๋อ น้ำยาขี้หูอุดตัน อันนี้น่าจะตั้งนานแล้ว เพราะตอนเด็กกูขี้หูอุดตัน สุดท้ายกูก็ต้องไปแคะมา เด็กแบบเด็กชิบหายอ่ะ และนี่คือยางลบยันของกูเอง ตั้งแต่ป.1 กูเขียนไปตอนนี้ประมาณ4 ปีแล้วแม่งลายแม่งยังไม่หาย กระปุกออมสิน โคตรกรอบอะ มีแมสนะ แมสธรรมดาของมนุษย์ EOM มีเดว กูควรใส่เพลงนี้ไหม ตึง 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 ว่ากูไม่ควรใส่ ช่างแม่ง ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ อะไรดี ยาหม่องตราก๊วยเซียน เข็มขัด อันนี้เข็มขัดของเอง เข้าไปดูในห้องน้ำมานะครับ ห้องน้ำของเราเนี่ยสะอาดและใหญ่มาก โห เหี้ย ใหญ่ชิบหาย กูนึกว่าห้องนอน เริ่มแรกก็จะมีหวี หวีอันเล็ก ไอ้อันเมื่อกี้แหละ เออ ซูมดิ ซูมดิสัตว์ ซูมดิ เปียก ยิ่งมองไม่เห็นไปใหญ่ แล้วก็ ไม่มีอะไรฮะ แล้วก็ที่ฉีดตูด แรงอยู่นะ ส่วนนี้ก๊อกน้ำสมัยก่อน แต่ตอนนี้พังแล้ว หมุนเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว สบู่ นี่คือสบู่เนาะ ก็ไปดูน้ำ ที่จริงสบู่ อันนี้คือสบู่นก นกอะไรสักอย่างนี่แหละ กูไม่บอกเว้ย อันนี้เป็นสบู่ที่ฟองเยอะที่สุดที่กูเคยใช้มา โอเคแล้ว สัตว์ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ไอ้สัตว์ สบู่ตก ไง เฮ้ย มึงอย่านะไอ้สัตว์ มีไม้กวาด พวกนี่ โอ้โห ไม่มีนะ โอ้โห ไอ้พวกชอบตอกตูดเด็กเนาะ มันไม่มี เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย กูโดนสา กูโดนตบ